ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะอยู่ข้างนอกบ้าง มาเปิดประตูให้หน่อย ช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกบ้างคะช่วยด้วยค่ะ
นี่ เงียบๆหน่อยได้ไหม เวลานี้ไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนแล้วเธอเอาโทรศัพท์โทรหาเพื่อนมาช่วยไม่ดีหรอ
สั่ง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 อยู่ได้ทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ตัวเองโทรอ่ะโอ้โหหรือว่าบ้านไม่มีปัญญาซื้อโทรศัพท์ใช้
ของฉันแบตหมดโอเคปะ
แบตหมด
เออ
โถ่เอ้ยมัวแต่ใช้โทรศัพท์ทำเรื่องไร้สาระสิท่าเขามีไว้ใช้โทรเข้าโทรออก
ของเธออะ
เฮ้ย
ขี้แชทเอ้ย
แชทแล้วทำไมฮะอย่างน้อยฉันก็คุยเรื่องที่มีสาระไม่ได้ดูคลิปโง่เง่าปัญญาอ่อนแบบของนาย โอ้ นายมีแบตสำรองนี่ทำไมไม่เอามาชาร์จล่ะ
มี อยู่ตรงนั้นน่ะข้างนอกอ่ะไปเอามาให้หน่อยสิ
เฮ้ย อยู่ข้างนอก นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะเอาแบตสำรองไว้ข้างนอกทำไมไม่เอาติดตัวไว้แล้วจะชาร์จยังไงเล่า
เธอบ้าเปล่าบ้านเธอเขาเอาแบตสำรองติดไว้กับตัวเหรอเอาไว้ในกางเกงกระเป๋ากางเกงเหรอฮะก้อนใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มีสมองไหมเนี่ย
อ๋อไอคนมีสมองคนหัวดีโอ้ยฉันนี่มันซวยจริงๆเลยซวยซ้ำซวยซ้อนต้องมาติดแงกอยู่กับนายเนี่ย
จ้าแม่คนหัวดีฉันก็ซวยเหมือนกันฉันซวยมากเลยที่ต้องมาติดกับเธอสองคนในเนี้ย
ติดกับฉันมันซวยยังไง
เธอสวยก็ไม่สวยปากมากน่ารำคาญสมองเธอเหมือนเด็กปัญญาอ่อนด้วยตัวเปล่า
โอ้ยไอ้หัวผาไอ้บ้า
ไม่ใช่ของฉัน
แน่ใจเหรอ
คือผมเองอะครับ ผมไปใส่ร้ายคีตะ ว่าคีตะมีแฟนแล้ว แล้วทุกคนก็รู้ด้วย แต่ทุกคนอะไม่กล้าบอกดีจังเพราะกลัวดีจังจะเสียใจ
นั่นไง
ว่าแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้ตัวกลางโอ้โหถึงว่าดิเห็นหน้าดีจังนะหน้าบูดอย่างกับคนอกหักเลย
ไม่ไหวว่ะทำแบบนี้
คีตา ยังไงก็ไปบอกดีจังด้วยแล้วกันนะ
แต่ผมว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดีจังจะได้ไม่ต้องมาหวังอะไรกับผม เพราะว่าผมก็ยังไม่อยากมีแฟนด้วย
อย่าปล่อยให้น้องเจ้เข้าใจผิดแบบนี้มันทำร้ายจิตใจมากเกินไปเข้าใจไหม
ครับ
ดีจังจะเอาไปให้คีตาฉันนั่นทำมันแตกฉันต้องโดนดีจังฆ่าแน่ๆเลยอะ
ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องให้ของขวัญให้ดอกไม้วันนี้ด้วยอะ
ก็คนไม่เคยให้อะไรอย่างนายอะจะไปเข้าใจได้ไง
ก็ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะให้ก็ต่อเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นแหละ
อย่างเมื่อกลางวันใช่ไหม
เขาเรียกว่าอุบัติเหตุใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าเธอคิดว่า ฉันจะจีบเธอ
โอ้ยทำไมฉันต้องคิดว่านายจะจีบฉันด้วยล่ะ
ก็ ฉันเห็นคนเขาให้ดอกไม้ให้ของขวัญกันวันวาเลนไทน์เนี่ยก็เอาไปให้แต่คนที่เขาชอบอ่ะต้องจีบกันดิ
มันไม่จำเป็นหรอกแหม คนเป็นแฟนกันคนชอบกันให้ดอกไม้กันวันวาเลนไทน์เนี่ยนะแค่นี้จะบ้าเหรอวันวาเลนไทน์อ่ะมันคือวันที่เขาใช้แสดงความรักต่อกันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนจะเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือจะเป็นครูก็ได้มองโลกแคบไปหรือเปล่านายอ่ะ
งั้น นี่เธอหมายความว่า ถ้าฉันให้ดอกไม้เธอเนี่ย เธอก็จะคิดว่าฉันให้เธอแบบเพื่อนเหรอ
ก็ใช่อะสิ
แต่คนอื่นไม่คิดแบบเธอนะ
อ๋อ นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมนายกลัวว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดอ่ะนายก็เลยทำเป็นด่าฉันเขาจะได้ไม่เข้าใจว่านายจีบฉันไงโถ่ อุ๊ย
เฮ้ย ระวังเลยดิ
ขอบใจนะ
เธอไม่ต้องต่อแล้วฉันต่อให้เองมือเจ็บอยู่อะ
วาเลนไทน์ทั้งทีเนี่ย ทำไมต้องมานั่งอยู่กับพวกแกด้วยวะ
ทำไม
จะอยู่ทำไมล่ะฮะ ใครใช้ให้อยู่ นี่เลี้ยงขนมให้กินฟรีขนาดนี้เลี้ยงจะพูดมากอีกบ่นอยู่นั่นแหละไปไหนก็ไปไป
ก็อยากจะไปอยู่หรอก แต่ไม่รู้จะไปกับใคร เออเอางี้ไหม เธอลองมาเป็นแฟนฉันสักวันสิ สนุกล่ะ
ปากเหรอเนี่ยฮะ นี่แล้วหน้าอย่างแกมาจีบฉันฉันยังโกรธเลยนะ
พี่มีใครพอจะเห็นน้ำขิงบ้างไหมครับคือนัดกินข้าวกันไว้แล้วยังไม่มาเลยอะ
คุยกับมันดิ
โทรศัพท์ก็โทรไม่ติดอะ
ไม่เห็น
ป่านนี้คงจะนอนหลับไปแล้ว ทะเลาะกันภูผาขนาดนั้นน่ะ
แล้วเอาไงกันต่อเนี่ย คือพวกฉันไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ไหนๆก็วันวาเลนไทน์นะถือว่าเจ้สงเคราะห์ทุกคนแล้วกัน
สงเคราะห์
มาเป็นหนุ่มๆในสต็อกของเจ้แล้วกันหนึ่งวันนะเจ้เลี้ยงขนมด้วยนะ
เดี๋ยวซื้อก็ได้ขนมมาซื้อก็ได้
พูดจริงว่าซื้อก็ได้ขอซื้อดีกว่าขอซื้อดีกว่า
ไม่รวมแกด้านหน้า
ไปกินที่อื่นอร่อยกว่านี้
ขนมก็บูด
โอ้โหยาวเข้าปากหยุดเลยหยุดเลย
หนาวเหรอ ถ้าไม่รังเกียจ
โอ้ยเดี๋ยว จะคิดอะไรอยู่ฉันรู้นะ ฉันรังเกียจบอกไว้เลย แล้วฉันเป็นผู้หญิงด้วยจะให้ไปกอดนายได้ไง
นี่ เธอดูละครมากไปไหมเนี่ย เฮ้ย หรือว่าจะให้ฉันกอด
อุ้ยบ้า ไม่ได้อยากให้นายกอดซะหน่อย โอ้ อี นี่มันปิดแอร์ไม่ได้ไงเนี่ย
ไม่ได้อะ ไม่มีหน้าต่าง ขืนปิดแอร์นะเธออะหายใจไม่ออกตายพอดี
นี่นายว่าไหม ตั้งแต่ไอ้ตุ๊กตาคิวปิดที่แตกอ่ะ ฉันกับนายก็ไม่ทะเลาะกันเลยเนาะ หรือว่าจะเป็นเวทมนต์ของตุ๊กตาคิวปิดตัวนี้